สวัสดีครับนักเรียนและก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเราก็มีกิจกรรมเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ ก็คือกิจกรรมในการเรียนชดเชยวิชาคณิตศาสตร์ในวันเสาร์นะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เนาะวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นะครับใบงานก็จะได้ตัวนี้ไปนะครับ ส่วนป สอง ของเราก็จะได้ทำช่วงวันจันทร์เนาะเพราะว่าเรานับเรานัดอ่าอะไรนะ เรานัดกันมารับแบบฝึกหัดในวันจันทร์ทีนี้นะครับในสัปดาห์นี้นะครับคุณครูก็จะมาพูดเพิ่มเติมนะครับให้นักเรียนได้รู้ชื่อรูปเรขาคณิตสามมิติเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงรูป เรขาคณิตสามมิติไปนิดนึงนะครับใช่ไหมครับในในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับรูปทรงกระบอกนะครับที่ได้มาจากหลอดเห็นไหมในชีวิตประจำวันของเรานะครับรูปกรวยนะครับอ่านี่นี่นี่รูปกรวยนะครับเห็นไหม อ่า นี่คือรูปกรวยนะครับกรวยนี่จะไม่เรียกว่าทรงนะครับเพราะว่ากรวยเนี่ยจะเป็นสามมิติอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับฐานจะเป็นวงกลมแล้วก็มีปลายแหลมขึ้นเราเรียกว่ากรวยนะครับส่วน รูปทรงกระบอกก็จะเป็นลักษณะฐานและหัวนั้นวงกลมส่วนข้างๆก็จะเป็นอะไรครับอ่าข้างๆก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นไอโค้งนะครับเส้นโค้งนะครับจะเรียกว่าทรงกระบอกนะครับส่วนสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ได้แก่พวกกล่องเห็นไหมครับกล่อง กล่องก็จะมีด้านหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมแต่สี่เหลี่ยมมุมฉากนี่มีหลายชื่อนะครับบางอันก็จะเรียกว่าปริซึมนะครับปริซึมนะครับปรอีปรินะครับ ปริซึมนะครับ อ่ามีอะไรอีกที่ต้องรู้ในวันนี้อ่ารูป อันนี้เราเรียกว่าพีระมิดนะครับซึ่งพีระมิดเนี่ยจะมีฐานเป็นรูปเหลี่ยมนะครับจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมก็ได้นะครับและก็ข้างๆจะเป็นรูปสามเหลี่ยมเท่านั้นนะครับและปลายจะแหลมเราเรียกว่าพีระมิดครับถ้าพีระมิดนั้นมีฐานข้างล่างข้างล่างนะข้างล่างตรงนี้นะที่นิ้วครูชี้อยู่เนี่ยข้างล่างเป็นสามเหลี่ยมเราจะเรียกว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยมถ้าข้างล่างเป็นสี่เหลี่ยมเราก็จะเรียกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะครับอ่าส่วนรูปต่อไปที่ครูจะมาแนะนำให้รู้จักวันนี้ก็คือ นี่นี่นี่ที่คุณครูพูดเรื่องรูปสี่เหลี่ยมไปก็คือปริซึมนะครับปริซึมต่างจากพีระมิดตรงไหน ตรงด้านฐานและด้านหัวนะครับด้านฐานและด้านหัวจะเป็นอะไรครับรูปเหลี่ยมเหมือนกันจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมก็ได้แต่ข้างๆนั้นจะเป็น สี่เหลี่ยมเท่านั้นนะครับปริซึมข้างๆมีสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะครับส่วนพีระมิดด้านข้างจะเป็นสามเหลี่ยมเท่านั้นไม่ว่าฐานจะเป็นกี่เหลี่ยมก็ตามข้างจะเป็นสามเหลี่ยมเท่านั้นนะครับอ่ะได้ความรู้ไปพอสมควรก็จะพอทำแบบฝึกหัดได้แล้วนะครับเรามาดูแบบฝึกหัดของเรานะครับหน้านี้ก็จะมีรูปป๊อปคอร์นใช่ไหมครับเป็นรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับมันจะอยู่มุมๆหน่อยเนาะอ่ะ แล้วก็ตรงนี้เอาไว้ให้ติดกาวนะครับส่วนตรงนี้ก็เอาไว้ให้ติดกาว ก่อนอื่นที่เราจะไปติดกาวนะครับเราก็ต้องมาทำระบายสีแล้วก็ตัดออกใช่ไหมครับทำระบายสีแล้วก็ตัดออกนะครับรูปแรกนักเรียนดูสิครับด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมส่วนด้านฐานและด้านหัวเป็นสามเหลี่ยมนะครับรูปนี้เราเรียกว่าปริซึมนะครับปริซึมสามเหลี่ยมเราเรียกตามอะไรครับเรียกตามด้านฐานและด้านหัวนะครับอ่าเขียนไปครับปริซึมสามเหลี่ยมครับ เกือบไม่พอเนี่ย อ่ะปริซึมสามเหลี่ยมนะครับส่วนอันนี้ พูดไปแล้วเมื่อกี้ก็คือด้านบนกลมด้านล่างกลมข้างๆเป็นโค้งเราเรียกว่าทรงกระบอกนะครับเราเรียกว่าทรงกระบอกนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ ปลายแหลมด้านข้างโค้งฐานเป็นวงกลมเป็นรูปอะไรครับนี่รูปนี้เลยรูปนี้ก็คือกรวยนั่นเองนะครับ กรวยนะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับเป็นโค้งๆเป็นกลมออกมานะครับเป็นคล้ายๆลูกฟุตบอลเราเรียกว่าทรงกลมนะครับ ล่างด้านล่างด้านล่าง มีฐานเป็นสี่เหลี่ยมด้านข้างเป็นสามเหลี่ยมด้านข้างเป็นสามเหลี่ยมด้านบนปลายแหลมเราเรียกว่าพีระมิดนะครับพีระมิดหรือพีระมิดนะครับพีระมิดเนี่ยจะเรียกชื่อตามฐานนะครับถ้าฐานเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ของแบบของคุณครูเนี่ยขอดูกล้องนี้ดีกว่าเนี่ยเนี่ยแบบนี้แบบของคุณครูเนี่ยเราเรียกว่า พีระมิดฐานสามเหลี่ยมมาดูกล้องเล็กก็ได้มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับอ่ะพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะครับส่วนในรูปของเรารูปนี้ฐานเป็นยังไงครับฐานสี่เหลี่ยมเราก็จะเรียกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะครับ เกือบไม่พออีกแล้วนะครับพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะครับส่วนรูปนี้ด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยม ด้านฐานและด้านหัวเป็นรูปหลายเหลี่ยมตัวนี้เราเรียกว่าปริซึมนะครับปริซึมอะไรครับเหมือนด้านบนเลยปริซึมด้านหัวเป็นสามเหลี่ยมก็เรียกปริซึมสามเหลี่ยมส่วนด้านล่างด้านหัวเป็นห้าเหลี่ยมนะครับรู้ได้ยังไงว่าห้าเหลี่ยมคุณครูสอนวิธีนับไปแล้วถูกต้องไหมครับว่ารูปเหลี่ยมจะนับจากมุมหรือด้านอ่ามุมก็คือตรงนี้เห็นไหมครับด้านก็คือเป็นเส้น ที่เชื่อมระหว่างมุมนะครับอ่าอันนี้เรานับได้ห้ามุมห้าเหลี่ยมห้ามุมนะครับเราเรียกว่า ปริซึมนะครับปริซึมห้าเหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับมีมองเห็นไหม อ่ะมีรูปปริซึมสามเหลี่ยมนะครับปริซึมอ่าไม่ใช่ทรงกระบอกรูปกรวยทรงกลม พีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะครับพีระมิดต้องเรียกฐานด้วยเพราะว่าตัวฐานเนี่ยมันเอาไว้ตั้งนะครับเห็นไหมครับ อ่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะครับอันนี้เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะครับเพราะด้านล่างเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมและก็ตัวนี้เป็นปริซึมห้าเหลี่ยมนะครับนะครับเสร็จแล้วก็นักเรียนก็ ระบายสี อ่ะ เอาสีของเรามา เสร็จแล้วหนึ่งอย่างนะครับไว้นานเลยกว่าจะเสร็จนะครับทีนี้เราก็จะมาทำฝั่งนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เราไม่ต้องระบายก็ได้นะในช่องนี้เพราะว่า เราก็จะต้องแปะกาวลงไปอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับใช้เวลานานพอสมควรนะครับนักเรียนครับทีนี้หลังจากเราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็ จะนำรูปนี้นะครับไปตัดนะครับไปตัดแล้วก็ เอามาติดกาวนะครับไปตัดแล้วก็เอามาติดกาวนะครับ ตัดแล้วนะ เสร็จแล้วหนึ่งอัน นะครับทีนี้ก็มาทำอันที่สองนะครับ ได้แล้วสองอันนะครับได้แล้วสองอันนี้นะครับทีนี้ก็มาตัดอันนี้ เสร็จแล้วนักเรียนครับเราก็จะได้งานสามส่วนนี้นะครับสามส่วนนี้ นะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือต้องอะไรครับต้องเอาตัวนี้ กับตัวนี้มาติดกันก่อนนะครับแล้วก็เอามาติดกับตัวนี้นะครับอ่ะขั้นแรกนะครับเราจะทากาวตรงนี้นะครับทากาวตรงนี้คุณครูน่าจะเขียนว่าทากาวไปให้ อ่าวิธีการติดนะครับนักเรียนจะติดได้สองแบบนะครับ ก็คือ ติดตรงหลังเลขหนึ่งกับติดตรงหลังเลขหกนะครับจะติดตรงไหนก็ได้ถ้าติดตรงหลังเลขหกก็จะได้เป็นงานแบบนี้ นะครับเวลาเราเปิดดูเราก็จะยืดขึ้นไปข้างบนนะครับถ้าติดหลังเลขหนึ่ง เราก็จะได้ยืดลงมาด้านล่างนะครับเดี๋ยวครูจะติดหลังเลขหนึ่งให้ดู นะครับ ทากาวตรงนี้ ทาให้ทั่วนะครับ อ่าได้แล้วนะครับอย่าลืมเขียนชื่อด้านหลังหรือว่าเขียนไว้ด้านหน้าตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนครับได้ผลงานแบบนี้แล้วนะครับก็นำมาส่งคุณครูนะครับอันดับแรกถ่ายรูปส่งให้ก่อนเนาะ นะครับถ่ายรูปส่งให้ก่อนเพราะว่าถ้าเราทำคอมอาทิตย์นะครับและก็นำมาส่งคุณครูนะครับตัวนี้ก็จะเก็บเป็นคะแนนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับในเนื้อหาของ รูปเรขาคณิตนะครับ ในสัปดาห์ ไม่ใช่พูดผิดใน อี พี นี้นะครับคุณครูก็ ไม่รบกวนนักเรียนแล้วนะครับให้นักเรียนจะได้ไปทำงานของตัวเองนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ